สวัสดีครับ พบกับรายการ คนโคตรเซียน <laughs> นะฮะเปลี่ยนรายการไหมเนี่ยนะฮะเอารายการเดิมนี่แหละ ไร้สาระนะฮะ ไร้สาระนะครับหรือจะไร้สาระก็ได้นะฮะไม่ได้มีสาระอะไรเลยนะฮะ เพราะว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นเอาแต่พระหลักสิบมานั่งโม้ นะฮะเอาแต่พระหลักสิบมานั่งโม้ <laughs> วันนี้ก็ต้องเจอพระหลักสิบ อีกเหมือนเช่นเคยนะครับผม พระหลักสิบ พระหลักสิบ ไม่มีสตังค์ไปเช่าเหมือนกับคนอื่นเขา นะฮะ คนบ้านนอกเนาะ คนบ้านนอกแบบผมเนี่ย นะฮะอ่ะนะครับวันนี้ก็ มาชมพระนางพญานะครับแฟบ นางพญาผมขาวไหมเนี่ย นะครับนางพญาผมขาวไหม จริงหรือเปล่านะครับแฟบปึง ดู ฟึบเป็นไงแวบแรก คุณไหมพระนางพญาแบบนี้นะฮะ แฟบแฟบแฟบ นะครับ ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหลัง พิมพ์นะครับ ก็ตามที่ ได้มานะฮะแล้วก็ไปค้นข้อมูลมานะครับพระนางพญานะครับอันนี้เป็นพระนางพญา เขาเรียกนางเศรษฐีพระนางพญาเศรษฐีนะครับของหลวงพ่อชาญณรงค์สิริสมบัติ นะครับหรือหลวงพ่อชาญณรงค์อภิโคภิกขุ อ่านออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นะฮะก็ ท่านก็ได้สร้างนะครับก็ประเภทเขาเรียกนะพระผงหรือพระอะไรต่างๆนี่แหละนะครับอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในพิมพ์ที่ท่านสร้างนะเขาบอกว่าตามข้อมูลว่าเป็นปี 2529 รุ่นสุดท้าย รุ่นทิ้งทวนนะฮะ รุ่นทิ้งทวน แล้วก็ สุดยอดแห่งมวลสารนะครับมวลสารนี่ก็ เป็นมวลสารที่เขาเรียกอะไรที่สุดที่ท่านรวบรวมมานะครับเรื่องมวลสารเรื่องอะไรคงจะไม่ได้เล่าไปเนาะเพราะว่าเล่าไปในคลิปก่อนแล้วนะครับคลิปพระสมเด็จแล้วนะครับ หลายท่านคงจะทราบดีนะครับก็ อาทิเช่นก็ เขาเรียกอะไรนะท่านเป็นศิษย์สายในดงใช่ไหมที่เรียกว่าในดงในดงเนี่ยนะครับผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันแหละในดงคืออะไรก็คือเป็น ไปฝึกปฏิบัติ เรียนกับพระอาจารย์ในป่าพระที่อยู่เป็นแบบเป็นพระแบบลึกลับในป่าอะไรอย่างเงี้ยหลวงตาดำไหมนั่นแหละไปศึกษาพุทธาคมไปเล่มเรียนพุทธาคมนี่แหละจากพระที่อยู่ในป่า ก็เรียกว่าเป็นสายในดงนะครับก็จะมีแร่ มีแร่ในดงนะครับมีว่านในดงอะไรที่เป็นเกี่ยวกับอาถรรพ์ต่างๆในการมาสร้าง พระเครื่องของท่านนี่แหละนะครับแล้วก็มีประสบการณ์กัน เยอะแยะมากมายเลยนะครับผม แล้วก็จำนวนสร้างก็ไม่เยอะนะครับอยู่ในสารระบบก็ไม่รู้เท่าไหร่ไม่สารระบบก็อีกไม่รู้เท่าไหร่ นะครับในส่วนของ พระเครื่องของท่านนะครับแต่ว่า ราคาแต่ก่อนคนก็ไม่รู้จักนะแต่ก่อนคนไม่รู้จักราคาก็แทบแบบไม่ค่อยมีองค์ละแบบ ไม่กี่ร้อยนะครับไม่กี่ร้อยไม่กี่ร้อยกี่พันนะครับแต่ทุกวันนี้ <laughs> ทะยานขึ้นแบบโอ้โห ตั้งแต่ว่ามีการเผยแพร่ข้อมูลของหลวงพ่อออกมาเนี่ยนะฮะก็วัตถุมงคลก็ วิ่งขึ้นเป็น10เท่าเลยนะครับราคานี้องค์เล็กๆอย่างนี้นี่ราคาหลายหมื่นนะครับราคายืนอยู่ที่ 20,000 เลยนะครับราคาอยู่ยืนอยู่ที่แบบ 15,000 ขึ้นนะไม่ต่ำกว่า 15,000 ให้องค์เล็กๆอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เป็นรุ่นสุดท้ายของท่านด้วยปี 2529 นะครับก็เขาบอกว่าอย่างนั้นนะผมก็ไม่ใช่สายตรงหรอกแต่เอาตามที่ผมเข้าใจกันแล้วกัน นะครับผมมวลสารก็นั่นแหละฮะมวลสารศักดิ์สิทธิ์ในดงนะครับมวลสารจากสมเด็จวัดระฆังที่ตกทอดมาจากตระกูลของท่านเพราะว่าหลวงพ่อ ชาญณรงค์เนี่ยท่านก็เป็นลูกเป็นเรียกเป็นแบบตระกูลเศรษฐีนะครับเป็นตระกูลเศรษฐีแล้วก็เบื่อทางโลกก็เลยมาศึกษาทางธรรมแล้วก็บวชอะไรประมาณนั้นแหละนะครับก็สร้างอภินิหารมากมายนะครับที่เขาจะ คุ้นชื่อคุ้นนามหรือคุ้นเหตุการณ์กันดีก็จะเรียกว่าอะไรนะ หลวงพ่อชาญณรงค์นะครับผู้เสกใบไม้กลายเป็นนก ที่มีสื่อมวลชนมีอะไรไปทำข่าวอะไรนี่แหละ นะฮะเรียกผู้เสกใบไม้กลายเป็นนกอะไรประมาณนั้นเนาะก็คือเป็นฉายาที่เราได้ยินกันครับท่านก็เป็นศิษย์ในดงมีอภินิหารมากมายนะครับ ก็ทำให้พระเครื่องของท่านนี่นะฮะ <laughs> ทะยานขึ้นแบบ โอ้โหหลายเท่าตัวนะครับหายากด้วยแล้วก็หายากด้วยนะครับราคา เนาะโดยเฉพาะพวกประเภทพระผงเนี่ยหายากแล้วก็ราคาแพงนะครับ ผมก็อยากได้เหมือนกันแต่ก็ความพยายามของผมก็ทำให้ผมได้ พระแบบอย่างนี้มานะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าแท้หรือไม่แท้ <laughs> ไม่รู้แล้วเอามาลงทำไมเอามาลงมาทำคลิปนี่แหละหาพระมาลงไม่ได้นะครับก็ดูพระแบบดูๆกันไปช่วยพินิจพิจารณากันไป มีความคิดเห็นอย่างไรก็ว่ากันไปนะครับอันดับแรกคือพิมพ์ รู้ยังไงว่าเป็นพิมพ์ใช่ไหมฮะเราก็ไปเข้าในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละเดี๋ยวก่อนนะ วันนี้มีสื่อการเรียนการสอน มาประกอบด้วยนะครับเดี๋ยวก่อน เอาให้ดูก่อนเอาอยู่ใส่ละบัดนี้ แฟบ นี่ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่า นะฮะไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่าเอาก็มีรูปรถน้ำละบัดนี้ นี่ ชัดไหม อ่ะ นี่ โอ้ไม่ชัดเนาะมันสะท้อนแสงอ่ะอันดับแรกเนี่ยเห็นไหมฮะ คือพิมพ์ เห็นไหมฮะ พิมพ์ของ เขาเรียกอะไรพิมพ์ของ พระนางพญาเนี่ยเห็นไหมฮะเห็นพิมพ์ไหม มันแสงสะท้อนเนาะนี่ เอา นี่ พิมพ์นะฮะนี่ พิมพ์ก็จะเขาเรียกอะไร พิมพ์ก็จะออกลักษณะอย่างนี้เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมหน้าจั่ว นะครับคล้ายๆพิมพ์พระนางพญาพิมพ์สังหาคติของพิษณุโลกอ่ะนะฮะจะเป็นพิมพ์อย่างนั้นนะฮะนี่ลักษณะพิมพ์เห็นไหมฮะนี่ ถ้าย่อมาเท่ากันเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้ เห็นไหมฮะ นี่ นี่ นี่เหมือนไหมหรือใครมองไม่เหมือน มีใครมองไม่เหมือนบ้าง มีใครมองไม่เหมือนบ้างนี่เห็นไหมฮะนี่ นี่ มีใครมองนี่อย่างพิมพ์นี้นี่ มีใครมองไม่เหมือนบ้าง เกี่ยวกับพิมพ์ นะฮะเขาบอกพิมพ์เนี่ย พิมพ์ที่แยกได้เนี่ยนะฮะก็มีอยู่4พิมพ์นะครับก็มีพิมพ์นางแดง พิมพ์นางแดงพิมพ์เหมือนนางพญา แดงรุ่นแรกของท่านนะเขาเรียกมีพิมพ์นางแดง มีพิมพ์ขอบมีพิมพ์ขอบซ้อนหรือมีพิมพ์เป็นขอบนี่แหละมันจะเป็นขอบอย่างเงี้ยอย่างพิมพ์เนี้ยพิมพ์ขอบ มีพิมพ์ขอบมีพิมพ์ แขนจุดนะครับพิมพ์แขนจุดเขาบอกจะมีจุดอยู่ที่แขนประมาณตรงเนี้ยประมาณ 2-3 จุดเนี่ยชัดไหม อ่ะจะมีพิมพ์แขนจุดนะฮะจะมีจุดที่แขนตรงเนี้ย นะฮะแล้วก็มีพิมพ์คางเขานะครับพิมพ์คางเขาก็จะมีเส้น อยู่ตรงคางเนี่ยย้อยลงมาอย่างนี้ มันจะเขาเรียกว่าพิมพ์คางเขาที่ผมไปดูข้อมูลมานะครับก็มีอยู่4พิมพ์หลักพิมพ์นางแดง พิมพ์ แขนจุดพิมพ์ข้างขอบพิมพ์ขอบข้างอะไรนี่แหละ พิมพ์ขอบข้าง พิมพ์คางเขา พิมพ์แขนจุดประมาณ4พิมพ์นะ4พิมพ์ นะครับ4พิมพ์ตามที่ เขาลงข้อมูลไว้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือพระเนี่ยนะเป็นการแบบว่าท่านกับพระลูกวัดในวัดท่านเนี่ย นะฮะ สร้างแล้วก็กดพิมพ์เองกับมือนะครับสร้างและกดพิมพ์เองกับมือนะครับพิมพ์พระเนี่ยนะฮะก็จะมีแบบตื้นบ้าง นะฮะตื้นบ้าง หนาบ้างบางบ้าง นะครับ แล้วก็ เนื้อหาเนี่ยก็จะแบบแล้วแต่ส่วนผสมว่าจะหนักไปทางไหนสีสันผิวพรรณ ก็แล้วแต่จะออกไปทางไหนบางทีก็ออกเทาๆอมขาว นะครับบางทีก็ออก เป็นเทาๆ บางทีก็ออกเทาๆอมเหลืองเทาๆอมแดงเทาๆอมเขียว นะครับก็แล้วแต่ว่ามวลสารในการผสมหรือมวลสารจะแก่ออกไปทางไหนเขาว่ากันอย่างนั้นนะอันนี้ จริงแท้ประการใดเอาใครมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ อันนี้ก็คอมเมนต์ได้นะครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร <laughs> นะฮะผมก็ทำไปตามรายการผมคือไร้สาระก็คือไม่มีสาระนั่นแหละนะฮะ <laughs> นะฮะนะครับทีเนี้ยเขาบอกพิมพ์เนี่ยนะฮะการพิจารณาพิมพ์เนี่ยก็คือเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมหน้าจั่ว เขาบอกอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ขอบข้างไหมเพราะว่าเนี่ยอย่างขอบข้างตรงนี้เห็นที่ว่าพิมพ์เป็นพิมพ์ขอบข้างเนี่ยนะฮะตรงเนี้ยจะเป็นขอบจะมีขอบเขาเรียกเป็นพิมพ์จะมีขอบ นะครับจะมีขอบเพราะพิมพ์อื่นเนี่ยมันจะไม่แบบมันจะมีขอบกับไม่มีขอบ เขาเรียกอะไรนะเดี๋ยว <laughs> ไม่ค่อยชำนาญนี่นะฮะพิมพ์มีขอบ นี่พิมพ์มีขอบมันก็จะมีขอบขึ้นอย่างเงี้ย แล้วก็พิมพ์ไม่มีขอบพิมพ์ค้างเขาบ้าง พิมพ์มีขอบพิมพ์ค้างเขาพิมพ์นางแดงพิมพ์แขนจุดเนี่ยแขนจุดแขนก็จะมีจุด นี่เห็นไหม นี่แขนก็จะมีจุดตรงเนี้ย เนี่ย นะฮะ จุด นะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ข้างขอบเนาะเพราะว่าเนี่ยขอบถ้าแบบฝั่งขวามือขององค์พระเนี่ย ก็จะเป็นขอบซ้อนขึ้นมาเห็นไหมฮะนี่ขอบนี่เป็นขอบแล้วก็เป็นขอบซ้อนขึ้นมามีเส้นเกินจาก เศียรพระมาชิดขอบนะครับบางองค์ก็ติดน้อยบางองค์ก็ติดเยอะนะฮะก็แล้วแต่น้ำหนักในการกดแต่ละครั้งผมสันนิษฐานนะ <laughs> ผมสันนิษฐานเอง <laughs> นะฮะอ่ะนะครับแล้วก็มีหูหูก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับแล้วก็เศียรเนี่ย เศียรเขาบอกว่าจะไม่ตรงจะไม่แบบขึ้นตรงไปเลยนะเศียรมันจะแบบเอียงๆมาทางฝั่งซ้ายหน่อยนะครับ เศียรเนี่ยเห็นไหมฮะตรงพระเกศเนี่ยนะฮะพระเกศเลยเส้นผมเนี่ยจะเอียงๆมาทาง ซ้ายหน่อยนะครับแล้วก็แขนนะครับนี่แขนจะเป็นล่ำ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 ลงมาแล้วก็หักคล้ายๆเบ็ดกุ้งนี่แขนฝั่งซ้ายนี่ นะฮะนี่ ลงมาฟึบนี่ตามพิมพ์นะเอาแบบตามพิมพ์ก่อนนะครับฟึบมานี่แล้วก็ฟึบไปอย่างนี้เหมือนกับ เบ็ดกุ้งเขาบอกว่าเหมือนกับเบ็ดกุ้งว่างั้นอันนี้คือพิมพ์นะแล้วก็เส้น สังฆคตินะครับเส้นสังฆคติเนี่ย จากไหล่เนี่ยฮะ วิ่งมาชนแขนเลย เส้นสังฆคตินะครับจากไหล่นะครับ มานะครับเป็นเส้นมาแล้วก็มาชนแขนเลยนะครับนี่ เขาบอกพิมพ์นะ นี่ ฟึบ ฮะวิ่งชนแขนเลย นะครับแล้วก็พระพักเนี่ยนะฮะ ก็ ไม่มีคอ จะเป็นพระที่ไม่มีคอเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นะครับไม่มีคอนะครับเมื่อตรงพระพักเนี่ยนะฮะแล้วก็เส้นแขนแล้วก็แขน ตรงเนี้ย ก็จะ แขนฝั่งขวาเนี่ยก็จะสั้นกว่าแขนฝั่งซ้ายนะครับนี่ จะสั้นกว่าแขนฝั่งซ้ายนะครับลงมาลงมาแล้วก็มาจดที่ เขาเรียกอะไร ภาษาบ้านๆเรียกที่เข่านั่นแหละนะครับที่เข่านะครับ ที่เข่าแล้วก็จะบิด ออกมาคล้ายๆ จะเป็นการ แบบเฉียงออกมาอย่างเงี้ยเนี่ยลงมาแล้วก็เนี่ยลักษณะฟืดแล้วก็บิดเฉียงมาทางเนี้ยเฉียงมาทางเนี้ยเนี่ยนะครับถ้าตามพิมพ์เขานะ นี่ ก็จะบิด ชึกอันนี้คือเนื้อผมนะไม่ใช่เนื้อพระเห็นไหมฮะลงมาฟึบเห็นไหมฮะจะบิดเลยเห็นไหมนี่ จะเฉียงมาทางขวามือทางเข่าทางขวานั่นแหละเห็นไหมนี่ ฟึบนี่ ก็จะบิดนี่ลงมานี่ นะครับลงมาก็จะ ฟืดแล้วก็จะบิดฟึกมาอย่างนี้บิดฟึกมาอย่างนี้ นี่ นะอันนี้เป็นการ แล้วก็ฐานก็จะเตี้ยตรงเขาเรียกพระเพลาหรือขาใช่ไหมฮะนี่เห็นไหมฮะก็จะมีซ้อนขึ้นมาอย่างนี้ เป็นสมาธิอย่างนี้ นี่ฟืดอย่างนี้ จะเป็นฐานเตี้ยนะครับนี่เห็นไหมฮะ ชัดไหม นี่ ฟึบ นี่บางครั้งก็เข่าอีกฝั่งหนึ่งก็แทบจะไม่ติดเลยนะครับนี่ อันนี้คือ ฟอร์มพระ เขาเรียกอะไร ฟอร์มพระแบบ พื้นฐานของพิมพ์นะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยนะฮะ ก็จะมีแบบหนาบ้างบางบ้าง นะครับหนาบ้างบางบ้างก็แล้วแต่ว่า น้ำหนักหรือการปั้นมวลสารในการกดพิมพ์ในแต่ละครั้งนะครับด้านหลัง ก็จะเป็นรอยนิ้วมือในการกดนะครับเป็นรอยนิ้วมือในการกดพิมพ์เห็นไหมฮะนิ้วมือนี่ เป็นรอยนิ้วมือในการกดพิมพ์นะเห็นไหมก็จะมีรอยนิ้วมือปรากฏอยู่นะครับนี่ เป็นรอยนิ้วมือ ปรากฏอยู่ฟึบนะฮะก็จะเห็นพวกมวลสารนะครับมวลสารต่างๆคล้ายๆว่านบ้างกรวดทรายอะไรบ้าง คือเนื้อเนี่ย จะแบบจะมีมวลสารนะครับจะไม่ได้เป็นผงแบบละเอียดนะครับก็จะเป็นมวลสาร ต่างๆนะครับเป็นมวลสาร ลมแรงนะพลังงานเยอะจริงๆนี่เป็นมวลสารต่างๆพวกเม็ดแร่เม็ดกรวดเขาบอกว่าท่านก็ลงไปเอาทรายเสกจากพระอุปคุตด้วย นะครับลงไปเอาทรายเสกของพระอุปคุต ที่ท่านแหวกทะเลลงไปนะครับแหวกทะเลลงไปเอาทรายขึ้นมาแล้วก็ท่านก็ไม่เปียกเลย นะฮะไม่เปียกเลย นะครับก็ไปกันหลายคนก็บอกก็มีคนที่เห็นในเหตุการณ์ก็หลายคนนะครับไปเอาทรายเสกจากพระอุปคุต แล้วก็พวก อะไรพวกมวลสารต่างๆนี่แหละนะฮะเนื้อก็จะเป็นพวกแบบมีมวลสารเยอะๆนะครับแล้วก็ เนื้อจะเป็นฟูฟูเนื้อจะเป็นฟูฟูหลวมๆฟูฟูหน่อย นะครับแต่องค์นี้ทำไมไม่ฟูเนี่ยเอ๊ะของปลอมหรือเปล่า <laughs> น่าจะเป็นของปลอมนะเนี่ย เนื้อก็จะเป็นฟูฟูนะครับบางองค์เนี่ยนะฮะ บางองค์เนี่ยก็คือลูกศิษย์ นะฮะลูกศิษย์ก็ใช้แลกเกอร์เนี่ยเคลือบไว้นะฮะ ใช้แลกเกอร์เคลือบไว้เพราะว่ากัน เขาเรียกอะไรกันแบบพระสึกนะครับกันพระสึกเพราะว่าเนื้อพระจะฟูนะครับเนื้อพระจะฟูจะไม่แน่นนะครับจะไม่แน่นนะครับ ก็ เขาเรียกอะไรก็จะ เป็นฟูๆหน่อยบางองค์ก็จะมีแลกเกอร์เคลือบไว้นะครับแต่อันนี้ก็คือเป็นดูแบบคร่าวๆเนาะแบบ ไร้สาระนะครับผมเพราะว่าคลิปจะเริ่มจะยาวแล้วเพราะว่าโม้ <laughs> นะฮะวรรณะของสีพระก็ส่วนมากก็จะออกเป็นสีเทาๆเทาอมเขียวนะถ้าเป็นแบบ เนี่ยเห็นไหมฮะ จะออกเป็นเทาๆชัดไหมนี่ ออกเป็นเทาๆเขียวๆอ่ะ ออกเป็นเทาๆเขียวๆก็ออกเป็นหลายออกส่วนมากนะจะออกเป็นสีเทาๆเทาๆเขียวๆแต่เฮ้ยมันไม่ดีอ่ะไม่ต้องดูหรอก จะออกเป็นเทาๆเขียวๆนะครับออกเป็นเทาๆเขียวๆแต่อันนี้มันเป็น เทาๆขาวๆ <laughs> ก็ตามสไตล์พระเขี่ยกองแต่ว่า แต่ก่อนเนี่ยยังไม่มีพระเก๊นะครับแต่ทุกวันนี้ก็น่าจะมีเขาบอกมีพระเก๊ออกมาแล้วนะครับมีเก๊แบบเหมือนออกมาแล้วนะครับโดยเฉพาะองค์นี้นะครับผมก็คิดว่าน่าจะไม่ผ่านเหมือนกันเอาใครคิดว่าองค์นี้ผ่านบ้าง <laughs> ใครเห็นแล้วรู้สึกอย่างไรคอมเมนต์ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะฮะผมก็เอาไปตามที่ผมไปเขี่ยกองมาเพราะว่าหาพระ มาโม้ยังไม่ได้เลยนะ <laughs> เอาพระมาหาพระมาโม้ไม่ได้ดูพระก้ำกึ่งไปก่อน นะฮะดูพระก้ำกึ่งก็ดูเป็นแบบว่า ข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับในการพิจารณาแล้วกันอันดับแรกนะครับเราก็ถ้าราคาไม่แพงถ้าเรายังไม่แม่นก็เอาไปตามพิมพ์ก่อนให้จำพิมพ์ไว้เนี่ยแบบผมก็จำพิมพ์ก่อนเลย นะครับจำพิมพ์เสร็จก็ราคาไม่แพงก็เช่ามาเพราะเจอในกองไงเวลาไปกองตาลายเขี่ยกองกว่าจะเจออะไรหลายๆอย่างตาลายนะฮะจำอะไรไม่ค่อยแม่นหรอกแต่ว่าผมไอ้เสื้อเล่นพระหน้ากว้างนะครับเล่นพระหน้าลายก็คือเล่นทุก เขาเรียกเล่นทุกเกจิทุกพระที่เห็นต่อหน้าที่เราชอบแล้วก็ซื้อแค่นั้นเองนะครับ ก็จดจำพิมพ์ไว้นะครับพิมพ์พระก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็จะเป็นของหลวงพ่อชาญณรงค์นั่นแหละนะครับผมก็ท่านก็สร้างไว้เป็นรุ่นทิ้งทวนรุ่นสุดท้ายนะครับมวลสารนะครับเขาบอกว่าดีมากๆในเรื่องของหนุนดวงชะตานะครับเมตตามหานิยมหนุนดวงชะตาโภคทรัพย์เนี่ยนะครับว่าเสกในเรื่องของเมตตาโภคทรัพย์เนี่ยเขาบอก ตามข้อมูลว่าเสกยากเพราะว่านั่นแหละตามที่เล่านั่นแหละครับเพราะว่าเขาเรียกบุญวาสนาแต่ละคนไม่เหมือนกันดังนั้นการที่จะเป็นหนุนดวงในแต่ละคนให้แบบ เขาเรียกให้ดีขึ้นให้ดีขึ้นให้มีความคล่องตัวขึ้นดีขึ้นเนี่ยนะครับมันก็สามารถทำได้ยากถ้าไม่ได้มีอภิญญาหรือมี ความกล้า แกร่งในการความอะไรนะมีแบบวิชาอันเข้มขลังเนี่ยเขาบอกจะเสกได้ยากเป็นวิชาที่เสกยากที่สุดก็คือ เมตตาโภคทรัพย์นี่แหละนะครับเพราะว่าบุญวาสนาแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับของก็เลยว่าเนี่ยท่านก็บอกว่าสร้างทิ้งทวนไว้สร้างไว้ให้เกิดปาฏิหาริย์ ประสบการณ์ปาฏิหาริย์ในวันในภายภาคหน้าว่ากันอย่างนั้นนะครับผม ส่วนราคานี่เห็นเล็กๆอย่างเงี้ยนะฮะต้องยืนต้องมีหละเงินหมื่นอย่างน้อยๆก็ 15,000 นะครับอย่างองค์ที่สมบูรณ์สวยๆพิมพ์คมชัด อย่างนี้นะฮะก็ น่าจะอยู่ที่ 20,000 อัพ ขึ้นไป 25,000 ต้องมีนะครับแต่ไม่ใช่องค์กับแบบผมนะ <laughs> ของผมแบบผมนี่เอามาทำคลิปให้ดูเป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับเพราะว่า ผมเนี่ยนะเรื่องพิมพ์เนี่ยเห็นไหมฮะพวกสังฆาคติอย่างเงี้ยมันทำให้มัน กดมาชัดแล้วก็แบบ เนี่ยเห็นไหมอย่างพวกพิมพ์เนี่ยมันใช่แต่ว่าเนื้อหาเนี่ยมันก้ำกึ่ง เนื้อหาของผมเนี่ยที่เนื้อเนี่ยมันต้องฟูฟูเนื้อต้องเป็นฟูฟูหลวมๆนะฮะแล้วก็มีมวลสารเยอะๆใช่ไหมฮะมีพวกแร่ในดงมีพวกแร่พวกกรวดเยอะๆนะครับพิมพ์เนี่ยมันใช่อยู่นะครับพิมพ์ มันเข้าเกณฑ์อยู่แต่ว่าเนื้อเนี่ยมันไม่ให้ นะครับเนื้อนี่ไม่ให้นะครับ ก็เลย มีความ ลังเลสงสัยอยู่ก็ราคาก็จะอยู่ที่หลักร้อยหรือไม่มีราคา <laughs> ก็ถือว่า ซื้อมาเป็นครูนะครับซื้อมาเพื่อศึกษานะครับเขาเรียกว่ายอมเสียค่าโง่นะครับแต่ก็ไม่ได้โง่นะโอ้ผมเขี่ยกอง <laughs> ไม่ใช่เราไม่ได้เสียหายเยอะผมเสียเขี่ยกองแต่ว่าไปเห็นมาก็เลยนำมาเล่าสู่ฟังก็ถือว่าเป็นภาพประกอบในการเล่าเรื่องแล้วก็ชี้อะไรบางๆหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าการทำเลียนแบบเห็นไหมฮะทำเก๊เนี่ยเห็นไหมมันทำได้เหมือนทุกอย่างเลยโดยเฉพาะพระเนื้อผง นะฮะทำได้ตำหนิอะไรเนี่ยทำได้เกือบครบ 100% เลยนะครับแล้วก็มันก็ระบุด้วยว่าเขาก็ระบุด้วยว่าเป็นพระที่ทำขึ้นจากมือ กดเองด้วยมือดังนั้นเนี่ย ความอะไรนะความแบบว่าจะให้เหมือน โรงงานทำเนี่ยจะให้แบบเป็นแบบเป๊ะๆเนี่ยเขาว่ามันมีการคาดเคลื่อนอยู่บ้างเพราะว่าทำด้วยมือสมัยก่อนนะครับก็เลยอย่างนี้แต่ว่าเนื้อหาช่วง พวกเนื้อหาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแปลกแตกต่างจากที่อยู่ใน ทั่วไปหน่อยเพราะว่าทั่วไปจะออกเทา เทาออกเขียวๆเทาเขียวๆหน่อยนะครับเนื้อฟูๆเขียวๆอันนี้มันออก เทาแต่ว่าเทาออกแบบขาวๆนะครับแต่ว่าทำก็ถือว่าทำได้ดีทำได้เขาเรียกนะทำได้เหมือน หรือจะเป็นเนื้อแบบพิเศษหรือเปล่านี่ก็ไม่ทราบ <laughs> จะเป็นเนื้อพิเศษหรือเปล่านี่ไม่คิดเข้าข้างตัวเองอยู่นะครับผมก็เคยลงไปถามในกลุ่มอยู่นะฮะในกลุ่มของลูกศิษย์หลวงพ่ออยู่นะครับมันจะมีกลุ่มอยู่ก็ลงไปถามเขาก็ไม่ได้ให้คำตอบอะไรผม ลงไปครั้งแรกโดนลบโพสต์ <laughs> ลงไปอีกครั้งที่สองยังไม่มีคำตอบนะฮะก็ผมก็เลย ไม่ได้กล้าฟันธงแต่ผมก็นำมาทำคลิปนำเสนอเพื่อให้ดูเป็นคร่าวๆแล้วกันเนาะเอาไว้ให้ได้ของแท้ก่อนที่แบบมีใบรับประกันอ่ะแท้แท้แล้วจะรู้ไงว่าแท้แท้แบบขอใบรับประกันด้วยไง ให้มีตังไปเช่าก่อนว่าตัวผมเองก็อยากจะนำมาห้อยบูชาเหมือนกันเพราะว่าเขาบอกว่าขึ้นชื่อมากในเรื่องของโภคทรัพย์นะครับขึ้นชื่อมากๆเลยในเรื่องของนี่แหละในด้านโภคทรัพย์แหละเพราะว่า เขามีประสบการณ์กันนะครับแล้วก็ราคาพระแต่ก่อนคนไม่รู้จักราคาไม่แพงเลยหลักร้อยหลักพันหลักร้อยเนี่ยตัวนี้ดีดตัวขึ้นเป็นหลักหมื่นกลางนะครับ2-3 หมื่น30,000ก็ยังมีให้เห็นอยู่พระองค์สวยๆ นะครับส่วนพระสมเด็จเนี่ยพวกพระพิมพ์ต่างๆพระสมเด็จอย่างพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่อย่างเงี้ยก็ทะลุแสนทะลุล้านขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่เขาเรียกนะ มีคนนำเสนอข้อมูลมีข้อมูลการเผยแพร่ขึ้นมาแล้วก็พระก็มีประสบการณ์แล้วก็ ราคาก็ทะยานขึ้นแบบ แบบสุดยอดเลยนะครับต่อไปถ้ามีเขาเรียกนะมีคนที่แบบว่า เผยแพร่ข้อมูลแบบวงกว้างนะครับก็น่าจะได้รับความนิยมกันแบบ ก็เยอะพอสมควรนะครับสำหรับเรื่องราวของ หลวงพ่อชาญณรงค์อภิชิโต หลวงพ่อชาญณรงค์สิริสมบัติเนี่ยนะครับผมก็ไม่ค่อยได้นะผมก็ไปฟังแบบคร่าวๆมาอ่านคร่าวๆมาเพราะว่าประวัติท่านนี่โอ้ยาวนานมากเลยตั้งแต่ท่าน อะไรบ้าง เป็นเศรษฐีเป็นอะไรมาพบหลวงตาดำหลวงตาดำพาไปบวชแล้วก็มันท่านก็มีเรื่องราวเยอะแยะมากมายก็ลองไปหาอ่านดูนะครับก็จะได้รับ เขาเรียกนะรับฟังเรื่องราวที่แบบว่า อภินิหารใครแบบชอบแบบแนวอภินิหารแนวไซไฟนะครับแนวอภินิหารต่างๆนะครับก็มีเรื่องเล่า นะครับมีเรื่องเล่ามีหนังสือมีบทความให้อ่านเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็อาจไปฟังแล้วอาจจะชอบเหมือนผมนะทุกวันนี้ผมยังชอบเลยถ้ามีสตุ้งสตางค์เนี่ยก็ว่าจะไปเช่าอยู่ นะครับถ้ามีสตุ้งสตางค์เยอะๆเนี่ยก็ว่าจะไปหาเช่าอยู่แต่ตอนนี้ยังไม่มียังพูดง่ายๆยังไม่มีเงินไปเช่า <laughs> ก็เลยไปใช้วิชาความสามารถนี่แหละไปหาเขี่ยกองนะฮะก็ถือว่าผมเขี่ยมาได้สมเด็จองค์นั้นที่ทำคลิปไปแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันได้ นะแล้วก็ไปเขี่ยได้องค์นี้มาอีกก็คือพระนางพญานางเศรษฐีปี2529นะครับก็วิพากษ์วิจารณ์กันได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะผมยังไม่ได้แขวน <laughs> ผมยังไม่ได้แขวนผมเอา มาดูแล้วดูอีกลงถามในกลุ่มให้กลุ่มเขาให้คำตอบมาก่อน นะครับกลุ่มเขายังไม่ได้ให้คำตอบมาเลยลบโพสต์ทิ้ง2ครั้ง <laughs> ลงไปอีกครั้งที่3เลยยังไม่มีคำตอบนะครับอ้าวก็ไม่ได้ว่ากันนะครับก็ว่าต้องพึ่งตัวเองนะครับต้องพึ่งตัวเองเยอะๆวงการพระเครื่องเนี่ยศึกษาเองนะครับพึ่งพาตัวเองหาข้อมูลเองจะดีที่สุดเขาบอกดีที่สุดเลยในวงการพระเนี่ยเพราะว่าไว้ใจใครไม่ได้โดยเฉพาะคำว่าแบ่งกันไปน้องนะฮะแบ่งทางกันไปน้องราคาท่วมแน่แบ่งกันไปแบ่งทางกันไปทำมาหากินว่างั้น นะครับ3เดือนผ่านไปยังคามืออยู่คือเก่าอยู่1ปีผ่านไปพระยังคามืออยู่คือเก่าอยู่ <laughs> ไม่รู้ว่าแบ่งทางยังไงกันไปนะเอาก็บอกว่าต้องพึ่งตัวเองนะครับศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเอง นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันหรือมีความแม่นยำในการเช่าหาเพิ่มขึ้นนะครับอย่างผมนี่ก็ เขาเรียกอะไรนะ ก็ แบบไม่ได้เขาเรียกอะไรแบบเล่นพระหน้าลายนะอะไรก็ยังไม่แน่นก็เป็นคนเข้ามาในวงการใหม่ก็ไปตามภาษีภาษาผมนี่แหละตามแบบภาษาคนบ้านนอกนะครับไปทำไปเล่นไปซื้อไปตามภาษีภาษาแต่ก็ไม่ได้ซื้อแพง นะครับยังเขี่ยกองอยู่ชอบเขี่ยกองมันได้ลุ้นไงนะฮะเขี่ยกองได้ลุ้นนี่ ได้ลุ้นนะเห็นไหมนี่ นี่ โอ้ยอย่างนี้เลยเห็นไหมเนี่ยเก่าไหมนี่ เก่าไหมเนี่ย ทั้งเก่าทั้งแกร่งนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยฝีมือในการเขี่ยกองเนี่ยเห็นไหม พบได้ทั่วไปไหมเนี่ยของพระอย่างนี้เนี่ยผมชอบงานศิลป์ไงบางทีเช่าก็ไม่ได้ว่า เช่าก็ไม่ต้องว่าต้องแบบว่าต้องอะไรแท้ต้องอะไรโอ้งูทำไมเป็นตายานแท้ เขายานตัวเนี่ยนี่เห็นไหม เสียนนาคเนี่ยดู หน้าเกงขาเหมือนกันนะเสียนนาคเนี่ย โอ้โหแกะ มาอย่างนี้เลย นะครับนี่ หน้าตาผิวพรรณ หน้าตาผิวพรรณนะครับกับพระนาคปกองค์ใหญ่มากเลย องค์ใหญ่มากเลยเทียบกับองค์นี้องค์เล็กๆนี่เอาเห็นไหม องค์ใหญ่นะเนี่ยไม่ได้แขวนหรอกแต่ว่าเช่าเพราะชอบ การเช่าพระก็มีไม่ได้ซีเรียสอะไรถ้าราคาไม่แพงไม่ได้คิดว่าจะเอาไปขายต่อก็ เช่านะเพราะชอบแค่นั้นเองชอบก็เช่าไม่ชอบก็ผ่านแค่นั้นเองนะครับผมอ้าวโอเคนะครับสำหรับรายการร้ายสาระนะครับก็ดูพระ เก่านะครับพระใหม่สลับกันไปนะครับแท้บ้างไม่แท้บ้างก้ำกึ่งบ้าง50-50 บ้างชมกันไปนะครับตามสไตล์รายการผมไร้สาระนะครับไม่มีสาระนั่นแหละนะครับขอบคุณที่ชมมาจนจบคลิปนะครับโอ้คลิปนี้ยาวมากเลยนะครับอ้าวโอเคนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ ทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ